สบายดีจ้าพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้องหมดสุขุสุขคนนะจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวไผ่กับสิพาพี่น้องไป ตามสัญญาเราจะไปขุดมันกันพี่น้องจะไปขุดมันแซงแล้วก็เอาน้ำไม้มาพร้อมอันนี้ก็เฮาโอ้ยนายผู้จับนี่ได้เนาะ
เราส่งใบเก้าแล้วได้เช้าบาทนะ
ตามสัญญาจะพาไปเบิ่งมันไปลุ้นกันว่าเฮาสิได้บ่เนาะพี่น้องเฮาไปเห็นเครือมันไว้แล้วพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิพาไปขุด จะไปขุดจิหล่อมาเลยล่ะขุดมันมาแล้วก็ เอาน้ำใหม่มาพร้อมพี่น้องจ๋า ไปลุ้นกันว่าเฮาสิได้หยังเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ ว่าว่าจะได้อะไรบ้าง ในใจนี่อยากกินมันพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปขุดเด้อ เฮือนเฮาดับล่ะ ขากได้เนาะ สิไปหมองเฮาอันไป เอ่อไปเกี่ยวเขามื้อนั่นล่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิไป มื้อน่ะไปเกี่ยวเขาลงไปหอดห้วยแหละอ้าดว่ะ อีแม่ว่าเครือมันหลายๆแล้วอะก็เลยว่าเออสิพากันไปขุดพี่น้องจะไปขุดมันแซงนะวันนี้นะมาตามสัญญาเด้อจ้า มื้อนี้น้องพาใส่บ่ทันรถก็เลยบ่ได้ไปพี่น้อง
นักเรียนไม่ทันรถ
นักเรียนเตือนโซ่ยบ่
เมื่อนี่แหละบ่มีรถ ตัวเองนะ จะรถจักรไปแหละค่อยสบาย
บอกแม่มึงซื้อรถจักรให้
บ่มี
โอ้ยพระงามเลยเฮือนหลัง
เนาะ เฮ็ดแบบนี้ค่อยงาม
อืมโอ้ยเฮ็ดแบบนี้ว่าซั่น
สีสันสดใส
เฮ็ดแบบนี้ว่าซั่น <laughs> ใช้เงินเฮ็ดนะพี่น้อง
บ่สีมันน่ะ
<laughs>
มันมันแบบ
ข้าแต่พออีชูย่าน่ะยังอยู่พุ่นอยู่
เมื่อเราเจอเมื่อแม่เราเจอคนรู้จัก ก็จะประมาณนี้ ทางไหนไป
นี่เก็บบัดนี้ มื้อนี้ปากบ่แดงบ่ได้ไหม
เดี๋ยวตีพี่น้อง
<laughs> แดดเด้
ต่อยมาคูดปะ
ต่อยไปเปียก พุ่นเออไปบักปูผะมาพี่ กูลงหมองไว้หมองไปนะไม่ใช่เอาไปย่างมาคูณน่ะ ไปเห็ดนอนบอก
เอาสอบก่อนทำไม
นอนคูณ
ไปรถดุด
แล้วมันดุดดาก
รถดุด
ดุดดากนะ
เร็วๆมันสิดุดดา ไว้ไว้เป็นอย่างมาไวเอ้าเขาสิเวใส่วะ
โอ้ ปวดแขนพี่น้อง เป็นยังวะ
เอาจับ
เอาก็ยับมาเนี่ยเอา
ก็ยังว่ารถดุด
ได้ได้เสือมัดนาพี่น้อง
รถดุดรถดุดบ่ อืม
ทักทายสบายดีอีกรอบหนึ่งค่ะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีตอนสวยสวย <laughs> เก้าโมงแล้ว
จะไป อ่า อยู่ไส เออ
ทางแว่ทางนี้แหละวะ ลืมเลย ไปลุ้นกันพี่น้องว่าเฮาสิได้หยังพี่น้องจ๋าเพราะว่า สิไปหามันแซงพี่น้องอยากกินหนึ่งมันพี่น้อง ถ้ามันได้สิหนึ่งให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้าว่ามันจะเป็นยังไงอร่อยไหม เห็ดหวานกับแซ่บพี่น้อง ฮะ เราสิไปบ้านเขา
เป็นบ้านนี่บอก อ้าว
รถดูดพี่น้องรถดูด พอหอดอยู่พี่น้องจ้า โอ้ ยังไม่ถึงเลยจ้ายังไม่ฮอด ใกล้จะถึงป่าแล้วอันนี้จะเป็นหน้าที่ห้ามาเกี่ยวมือนั่นนะพี่น้อง ว้ายจับขึ้นทำไม เห็นบ่เห็นแล้วบ่ คุณแม่นำทาง เราก็จะไปเกี่ยวป้าตะกี้น้ำขึ้นมาฮอตพี่ได้นอนนี่เนาะ
อ้าว
ท้องฟ้ามื้อนี้แดดแต่ว่ามีลมคือเก่าพี่น้อง
มืออะไร
แดดแต่ก็มีลม เกือบจะดับแต่ก็กลับมา
คือโค้ง
พอจ้างต่อบ่เนาะมื้อนี้ก็เจ้า มามื้อนี้ก็เจ้าอันนั้นกู้พี่น้อง มื้อนี้หามาเกี่ยวมื้อนี้ก็จะมากู้
จ้างคนแล้วเนาะ หาตรงไหนก็บ่จ้างคน เจ้าก็เป็นนั่นนั่น
<laughs>
แล้วบอกฟันหมูใช่ที่ดีเงินน่ะ ไปหาขุดมันเขาเห็นเชื่อมันมือนั่นแหละ
ขุดกิน <laughs>
เขาไว้ไว้เห็น
กูว่าอีแรงบ่ว่าอีแรงบ่มาหามัดเข่านี่ว่ะ
มันแดดได้ยายย่างไปได้
ว่าอีแรงก็บักแลบ่มัดเข่าว่ะ
ไอ้ได้สีหูบ่ได้มีสื่อได้
เพิ่นจักแท้เพิ่นเพิ่นสบายมาเกี่ยวน้ำหมูกว่า กูละเกี่ยวทั้งสี่กูบ่ได้เกี่ยวทั้งนั้น มาสิฮู้
ขี้ลายอะไร
เฮ้ยทางกูน่ะ
เพราะมันเตี้ยนะมันบ่แม่นของว่า
กูละเกี่ยวงามก็ดอก
เย้ ไปพี่น้องฮอดป่าเลยเบิ่งเบิ่งสิหาเบิ่ง
ไปทางใดก็ไป
นี่เด้นี่เด้ นี่เด้เครือมันนี่
มันหยัง
นี่แม่อีน่ะแม่
คือต้นหมา
เครือต้นไม้วันใดเครือมันอีอันนี้ เครือมันอันมันแซงพี่น้องมันเป็นเครือแบบนี้ใบแบบนี้พี่น้องนี่นี่นี่ มันเป็นใบแบบนี้ นี่ นี่เป็นใบแบบนี้พี่น้อง คือเครือต้นหมา
เอามันเหมือนไหมล่ะ
<laughs> ดินี่นี่นี่
พูดไปนะ
นี่นี่มันลงนี่พี่น้อง เครือมันพี่น้อง ก็จะก็ มัดเขา
อันนี้ทำมา
นี่คือมันพี่น้อง มาหาจะไปลุ้นกันเครือมันซ้ำนี่นะมันอาจจะใหญ่พี่น้องหรือน้อยก็ได้ไปเบิ่งว่ามันสิมีเครือมีหัวบ่พี่น้องพี่น้องเนาะป้าดนี่นะหลายได้พี่น้อง ป้าดนี่นะนี่นะ พี่ยายอยู่พี่ ป้า ไรต้น <laughs> เอาอีกแล้วได้ยายนะได้
แปด เก้าเก้า
อยู่พี่ยังวะ
เครือมัน จะมามัดเขา
เออ
อ๋ออันนี้บ่อันนี้บ่เครือมันนะ คือเครือต้นไม้เนาะ
นี่แหละเครือมันนะนี่แหละเครือมันไปคุดคุด
แนมไกลๆ
รุ่นดูมันหัวเก่าเขาบอก คุดเป็นอยังบ่เลยบัดนี้ คุดเป็นไหมฮึ
อืม บ่เป็น
ถามว่าขุดเป็นบ่ฮึ
คือเงียบเลย กำลังตรวจสอบ
โอ้ย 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 เขาหัวปู
<laughs>
เจ้า จะไหนกตีกันเลยนะ ไม่เอาพูดปูเป็น
แมวคุณบ่เป็นคุณบ่เป็นหักอยากนี่นะผู้อยาก อาโก
งงมัน เออ เป็นหยัง
ถ้าเบิ่งของแม่ใหญ่ดีกว่าเจ้าคือบ่เอา ตัวยาวน่ะมา
มัน ไปเรื่อยๆ โอ้ย ป้าตก มันแข็งนะ จะบอก
ให้เราก็เป็นตากล้องนะคะ ยืนเบิ่งนะจ๊ะพี่น้องป้องปาย หมดสุขุสุคน นักเรียนบ่ทันรถ บ่ทันกับบ่ไป แค่นั้น
พี่แตงเนาะ
<laughs> ที่แต่งออกลิ้นเลยป้าได้ยินหอดพี่เนาะ
เอาไกลๆหนึ่ง
หากที่แต่งเนี่ยได้ยินเบิดเลย
โอ้ไม่ได้ไม่ได้
อยู่ลุ่มพี่ยังได้ยิน
ทุ่งมือคอยอยู่ใส่วะ แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องทารุ่น เครือมันน่าลายอยู่พี่น้อง
ก็จะซีมืดๆแน่ด้วยพี่น้องโอ้ตายแม่เจ้า
กระโปรงลงดิกระตานะโอ้ยกูถือกระตากระไดหอยไปยังเนาะ
เออก็วาย <laughs> แป๊บหนึ่งพี่น้อง
พักไปก่อนน้ำก็ได้ แบกไปละมั้ง
<laughs> เกิดอุบัติเหตุน้อยหนึ่ง
พี่น้อง เจอแล้ว ลุ้นว่าหัวใหญ่ไหม มาลุ้นกัน
อุ้ยไม่ไม้บัง
มาลุ้นกันว่าหัวใหญ่ไหมแต่เด้
เฮ้ยได้อยู
คุดจน่เมื่อยพี่น้องแต่แน่ๆ
มันก็หมากซ้ำนี้
แบบนี้แหละแซ่บพี่น้องแซ่บกูหมากใหญ่สิบอกให้
อืมมันแหละเขามากินตัวมันกุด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 
ดูดูดูแบบนี้แหละอันนี้เขาเอิ้นว่ามันแซงนะพี่น้องเด้อถาม
ตัวแบบว่า โอ้ยมันคือบ่จับนะ
แบบว่าเงาๆถ้าแบบว่าเงาๆแหละเขาสิเอิ้นว่ามันเทียน
เอ้าตัวนี้กระดำ
แต่อันนี้เขาสิเอิ้นว่า
มันเทียนนะโคตรอ่อนเลยพี่น้องกันไปขุดบ่เป็นนะ
เขาสิเอิ้นว่ามัน
ขุดบ่ได้เด้อ
แซงไปหัวหนึ่ง มาลุ้นกันต่อ
มันมีหลายหัวบ่
มีลายอะไร
เดี๋ยวเราอ้อมดีกว่า
เออมาขางมาจังทางนั้นมันตกแซง
อืมหย่าไป โอ้ย เออโอ้ยงามบาดนี้นะ นะเข้าเปิ้นเวินอยู่ นี่ฮะถ่ายไป
เฮ้ย เฮ้ยดิ หัวใหญ่มากพี่น้องปองป่าย
ขอดูของแต่ละคนหน่อยสิ ยายยาย อันเงียงมาให้เบิ่งแน่ นานป๊าดพี่น้อง
หัวน้อยๆพี่น้อง
ป๊าดใส่ ของสะพายนะเบิ่งดู
พี่น้องเอ้ย
ของสะพายแหงใหญ่ แทนทะละเลนแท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 น
แทนแทนแท นหัวมัน
หัวมัน บ่เป็นหัวมัน
เขาอยากกินน้ำก็บ่ได้กินเด้อไห้ก็บ่ได้กินเด้อ
หัวมัน
ไห้เด้
หัวมัน นี่มันคือหัวมัน บ่แม่นหัวมัน
ให้บ่ได้กินเสียใจ
หัวมัน
หัวมัน
จะดูสิอันนี้เขาก็เอา แค่เนี้ย
หัวมันพี่น้องหัวมันเด้ของเฮาก็ใหญ่อยู่พี่น้อง
หัวมัน
ไอ้กูดอกมันน่ะบักละบักกันดำสุด เยอะบ่ได้แซ่บมัน
เออในมันอันนี้ก็บ่ได้กินเบิดมื้อก็ได้นี่
หัวมันพี่น้องอันนี้คือว่าหัวมันเด้อหัวมัน อันนี้นะ
อ่ะบ่ได้ยินซับ
ได้ยินบ่ หัวมัน
หัวมัน
อีแม่บ่มีบ่หัวมันน่ะ อีแม่หัวมันไปไปไปหาหมองใหม่บ่ไหวเลย
เนี่ยหมองนี่มันตาขุดง่ายนี่
เอาพูดปะ ก็ยังตอดอยู่ค่ะ อ้าว
เสียงเนาะ
นี่ผ้า เครือมันใหญ่
ถ้าบอกมองเอาขุดมันกิน
ฉันไปหมุนเอาห้างหมูแดงใช่วะ
มันมีห้างแดงอยู่ ไหนอะบ่เห็นมี
เครือมันใหญ่
ไหนบ่เห็นมีห้าง
บ่วะ แม่นบ่
อู้ โอ้แม่
เหมือนห้องยายก่อน ป้าดโถ <laughs> อันนี้เขาจึงเอิ่นเอามัน <laughs> นี่พี่น้องมันจะเป็นหัวปอมๆนั่นนี่พี่น้อง อันนี้เขาเอิ่นมันแซง
เอิ้นติ่งมันเก็บอะ
อันนี้จะเอิ่นมันแซงเด้อจ้ะถ้าเป็นหัวยาวๆนั่นเขาเอิ่นว่ามันเทียนพี่น้อง
ว้าย
ฮะ
ตั้งควาบโลด พี่น้องเอ้ยน้อยเท่าไรเขียวจ้อยเท่าไรมันยังคุดยังซับ โอ้ย
ของเฮาแห่งหมุนค่ะ ตาแสบอยู่ตัว
โอ้ยจะได้หัวงามน้ำบ้านน้ำเมืองหมู่จะเถื่อ
แบบมันมันเป็นแบบว่ามันอันนั้นเนาะมันอิหยังก็ มันหยังก็มันฝรั่งบ่ฟะเนาะแม่แหละมันฝรั่งอันเดียวกันเลยหัวปอมๆคือกันมีน้ำ แต่อันนี้มันจะเป็นเนื้อสีขาวมันฝรั่งจะเป็นเนื้อสีเหลือง
เฮ้ยเดี๋ยวกินมันงามจะเถื่อเอ้ยเป็นไปซะ
<laughs> ซับหมุนเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ขลอกขลอก
เดี๋ยวเอาเมื่ออะไรสิต้มซุกแล้วสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่ามันสิแซ่บส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ เราจะไปนึ่ง แล้วก็เอามากินนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว เมื่อฮอตเทือนและสิหนึ่งให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้าไปคุดกันไปลุ้นกันอีกพี่น้องว่าสิได้บ่นะจ้า คุณแม่กำลังมุมมัมกับการขุด หาลุ่นว่าจะหัวใหญ่บ่ถ้าดินทรายจักว่าหัวใหญ่เนาะยาย
เออมันดินแบบ
ไปหาเบิ่งอยู่แถวห้วย คุณยายขุดอย่างมุมมัม
โอ้ยไม่ยังโอ้ย
ได้บ่นอได้บ่นอรุ่นรุ่นรุ่น โอ้ย ได้บ่นอ ได้บ่ได้บ่ได้บ่
เด้
โอ้ย
เนี่ยหัวมันจะดีเลย
<laughs> อย่างมุมมัมอันนี้ ขุดว่าสันนี่น้องเอาหน่อยๆสะพายแห่งเท่าขี้เล็บ
เอาไม่ใช่ลูกเลย
หิวหิวหิว
ขมุกขมุกมาสิ
หักเครือมันหลายหลายพี่น้องแถวนี้นะเนี่ย นี่เครือมันนะพี่น้อง ยามน้ำอีกยามหนึ่งนะมันสิเป็นแบบมันเหลืองๆเนาะยาย
นี่ทำรถเหลืองมันเครือ
มันมีเครือหักกะคุดไปโลดพี่น้อง
พุดไปชื่อ
หักคือว่าหัวใหญ่ ยามนี้มันหักกะเกิดบ่ พระเจ้าลืมปั่นเลย ปากกำบ้านพระเจ้าคือหัวใหญ่เด้สนะ ดินงามเนาะ เอาละจ้ะพี่น้องค่ะไปดูน้ำกันนะพี่น้องเด้อบ่สิได้บ่เนาะพี่น้องเนาะ
ตัวอะไรเนี่ย
พี่น้อง ซาไผ่ก็สิจบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเฮาสิเมื่ออย่ามันหลายกว่านี่ ได้ประมาณนี้แหละพี่น้อง หลายๆเติบพี่น้องก็สิมีหัวใหญ่หัวน้อย นี่แหละพี่น้องหัวมันแซงก็สิเป็นแบบนี้ถ้าไปส้มคลิปหน้าคลิปที่ซาไผ่อ่า สิหนึ่งสุกกินเนาะพี่น้องเนาะว่ามันสิเป็นเนื้ออะไรว่ามันสิรสชาติอะไรเนาะพี่น้องเนาะถ้าไปลุ้นน้ำกัน
ไม่ ไม่ได้นึ่ง
จะนึ่งกิน
นึ่งเอา
ใช่
บ่บ่ต้มบาน
ต้มน้ำหนึ่งน้ำ
อ๋อ
เสียเสีย เอาละจ้าพี่น้องถ้าไผ่กสิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหลายเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อพี่น้อง
รีบรีบฟังกันนะอ่ะนะ
พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องจ้าบ๊ายบาย
เสียงเจียวแจ้วมาแล้วจ้า
นี่ได้แล้วจ้า เจ๊งเจียแจวมาแล้วจ้าเนาะสาวไผ่เงินไผ่บุงหวานบ๊ายบายพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
บ๊ายบาย
บาย